สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ ตามแนวทางแม่ตาวฝันแม่นครับ งวดที่ผ่านมา สองเก้าเจ็ด สองหกเจ็ด เข่าสองหกครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะแสดงความดีอกดีใจครับแม่ตาวเพิ่นเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นเข่าตัดเป็นสองตัวเข้าสองหกครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของแม่ตาว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับนะขันมักขันชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ อ่ะวันนี้แม่ตาว ฝันแล้วต่องวดครับ เอฟ ซี ครับผม จะเป็นตัวไหนไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่ามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้
มี
ใส่เสื้องามเถอะละแม่บัดนี้
งามงาม
โอ้ครับผม
เขาบ่ว่าเหรอพอ
อ่ะ
ของฉันของฉันเขาบ่ล่ะ
เลข
สองงวดติดเลยเนาะ
สองงวดติดแล้ว อืม
อ่าพระธุดงค์
สองงวดติด
อ่า
มาเข้าฝันนี่พี่น้อง
ครับผมอืม
เข้าพรรษานี่คือ
นั่นนั่งอยู่
เจ้าบ่เอา
อ่า
ข่อยสิบ่มาอีกจักเที่ย
เออ
อ่าครับผมขนาดไหนล่ะแม่
โอ้
อ่า
อ่า
หกสามผิดอีกแต้มนึงอีก
เนี่ย
เออแต่ว่าสามตัวสองหกเจ็ดมีครับ เอฟ ซี ครับผม
แต่
เข้าสองหกนะครับเนาะเอฟ
อืมแน่นอนบ่ติ
ซี เอาแม่จับให้ เอฟ ซี ให้เบิ่งแน่
จ้ะ
อ่าครับผม อ่าสองเก้าเจ็ดสองหกเจ็ดนะครับเนาะ เข้าตรงๆครับคือสองหกครับพี่อ่าสองตัวตัดไว้หกสาม นะครับเนาะอ่า เอาพอตัดไว้หกสามหกสองหกก็บริตัดไว้ <laughs> อ่ะอันนี้คือเป็นงวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี ผม
จ้ะ
อ่ามาฟังงวดนี้จากแม่ตาวครับบัดนี้ครับ เอฟ ซี ผมอ่าเอาแม่แม่ เอา เป็นจังไงแม่งวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันอิหยัง
อ่ะ
อัน
เออ
มันเป็นจังซี่จักจักสิแม่นจักจังใดเนาะเฮาว่ามันอรหันต์คือว่าล่ะ
เออวะ เออ ครับผมอืม
ฉันหลุดเพิ่นหลุดมาบ้านฉันเพิ่นหลุด มาหลุดมีคนตายใส่กะโหลงใส่รถ
โอ้โทษ
ใส่รถปิกอัพ
โธ่
คนหลายใส่สูทดำ
เออ
ฉันก็ได้ไปส่งสการนำ
เออ
โอ้
ไอ้ อากะโหลงเพิ่นงามงามเดียนยุบยุบ
อืม
อ๋อ
จักแม่นไผบ่ฮู้
อ่า
เออจักกะจัก
ผู้ผู้ใดนอนอยู่ในหันบ่รู้
เออแต่ว่ากะโหลง บัดนี้ซุ่ม
อืม
ซุ่มหนึ่งว่าโอ้ยพะนาเรามานำเราก็สิเมียเด้เราพะนา
อืม
อืม
เอาปลาคอกับปลาดุกให้เราแด่พะนา
เอ้า
โอ้
สิแปลว่าจังได
อ่า
แปลว่าจังใด
โอ้
เอาไฮไลท์ไปได้ไหม
โอ้ให้จนเอามาบ่ไหว
ปลานั่นน่ะ
จ้ะปลาคอกับปลาดุก
มี มีแต่ปลาคอกับปลาดุก
จ้ะ
ห่วย
อืม
สิให้เปียไว้จังไหนล่ะปลาคอกับปลาดุกครับ เอฟซี
อืม
ครับผม
อ่าพี่น้องสองงวดติดแล้วเด้อพระธุดงค์
เออ ครับผม
ให้มาพี่น้องเนาะสำหรับแม่เต่า
อันนี้กับ พระธุดงค์มาบ่แม่นี่มามามาบอกยังไง
อันนี้ อันนี้ตั้งมีคนมาตายอยู่บ้านฉันเนี่ย
โอ
โอ้ค้นมาตายที่นี่
มี มีคนมาตายอยู่นี่ดิ
แต่ว่าจักผู้ใดตายหังใส่หีบเหลี่ยมยุบยุบคนกับไปทรงสการหลายฉันก็ไปบัดสิกมาเราบ่มีหมู่เอาปลา
โอ้
คอกับปลาดุกให้เราได้เด้อพะนะ
อืม
เออ
เอาให้หลาย
อ๋อ
มันสิบ่แม่นตัวนั้นบ่
ตัวนี้เลยแม่
มาตายอยู่นี่ดิ
ตายที่นี่
เลขที่บ้าน โอ้ เออมา
คือบ่
มาตายอยู่นี่วะที่แม่
จ้า
อืม
โอ
เอ้า
้
จักสิแปลว่าจังได้แต่ว่าหังเว้าให้ฟัง
อ่ะ อันโล่งเหลี่ยมยุบยุบอยู่ตายอยู่นี่
ลง แม่นี่ละมาอยู่นี่ละมา
อ่ะ
อื
ตายอยู่นี่ละ
ม
กะโล่งอะนะ
อ่าแต่บ่บ่รู้ว่า
อ่า
ปัดไปแม่นละปัดไปส่งเพิ่นแล้ว
เป็นไผ อ่ะ
ปัดสิกลับมาเรากลับผู้เดียวนะเอาปลาคอก็ไปเคียงให้เราแดว่าซั่น
อื
เอาให้จุลมาบ่ไหว
ม
ปลาคอก็ไปยังก่อนแม่
ปลาคอ ปลาคอกับปลาดุก
ปลาคอก็ปลาดุก
อ่า
เอ้าคัดมาตายอยู่นี่กับบ่ที่บ้านเลขที่ที่แม่
อ่า
กันนั่นละจังว่าสนาน
อืม
อืม
เมื่อมาเหล็กโทษตะมีว่าสนอง
โอ้มันก็เกี่ยวกับบ้านเลขที่เด้แม่
อ้าวปลาคอ
ค่ะ
ปลาดุก
ปลาเกี่ยวคอกับปลาดุกกับมันก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วเนาะ
ปลาคอไม่เก็บ
เออปลาคอมีเจ็ดปลาดุกบ่มีเจ็ดเด้
ปลาดอก ปลาดุกมันเป็นแปดเนาะ
เป็นแปดดิเออ
อืม
แต่จังว่าสั้นตีบ่ออก
อืม
อ่า
ก็ฝันซ้ำนั่นล่ะแต่ว่า
อืม
ให้
สัญญาณลืมฉันเลยเอื้อนใจฉันลืม้ง่ายเด้
โอ เออ
เออ
บ่คือเก่า
อืม
แต่กี้จำได้กัน
เออ
เดี๋ยวนี้บ่อยากจำแล้ว เว้าไปแล้วทิมไปเลย
อืม
โอ้มาตายอยู่บ้านเลขที่แปดสิบสองครับอีซี่ครับผม
อ่าบ้านเลขที่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า อ่าบ้านเลขที่แปดสิบสอง
แต่ว่าโอ้เทียลืมบ่ละเอื่นก็น่าพะนะ
อ่า มาฟังความฝันทุกน้ำกัน
อืม ครับผม
โอ้มีงานอยู่บ้านเด้
เออเป็นงานไงเลย
อ่า
เป็นงานใหญ่
เออเอ้า อืม ปลาขอ
อืม
กับปลาดุก
เป็นจังได
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแสงสันบอกให้จังได
เออ
อืม
แล้วแต่แต่สิตีใส่เลย
อืม ครับ อืม
คันว่าตายนี่สิว่า ก็ลองตกกันเฮาก็ซื้อสี่ศูนย์ไว้ตัวเนาะเพราะว่ากระโหลกมันสี่เหลี่ยมเด้
โอ
โอ้้ อืม
อืมอืมอืมความหมายมันมาตายนี่ก็โล่งสี่เหลี่ยม
ก็เอาขึ้นรถนี่บัดเพิ่นก็สิให้รถนำซั่นบ่คือจังได
อืม เออ ก็ลงคนตายแต่บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายติแม่
บ่บ่ฮู้
โอ้แม่ก็เรียกว่า อ่ามาคนตายนี่ก็สี่ศูนย์หมดติ
ที่
เออแม่นอีหลีเด้อเนาะอืม
อืม
ส่งสิไปจังซี่ว่าเนาะไป
อืม
อืม
อืม ตอนนั้นตัว
อ่า
อืม แปดศูนย์แปด
อืม แต่ว่าบ้านเลข
สามตัวก็แล้วแต่สิจับด้วยกันหรือสิ
อืม
แปดสองศูนย์แปดสองสี่ก็แล้วแต่สิว่ากัน
อื ม
มันมาจังสัน
เออ
อืม
อืม
แต่หมู่ลูกได้
ห่วย
โอ้ยดีใจ
ขั้นสามตัวนี่ก็สองแปดเจ็ดทนแล้วผมมีอย่างไรแล้ว
กันแล้วศูนย์ก็ถอดออกตัวหนึงแม่นบ่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ไปสั่นบ่
เออ เออ
รอนั่นตัว
อืม
มันเลขบ่หลายตัว
เออ ขั้นเดียวขั้นเดียวสามตัวกับ สองแปดเจ็ดทนแล้วเนาะ
จ้ะ
เนาะ
เออ
มักศูนย์ก็กระถอดแดกกระ
ได้ ได้การ
เออ
กระถอดสี่ออกแม่นบ่แล้วแต่
เออ เออ
ข่อยบ่ฮู้นำมันออกไป
อืม เนาะ เขียนไว้ให้
เข้าสามตุ่มเป๊ะๆเลยตีกันพูดนี่เนาะโอ้เนาะคักบ่
อืม
อื
อืม
อ่าให้เพิ่นเข้าให้
ม
เออ
เพิ่นได้ให้เพิ่นผู้อยู่เมียงนอกให้เพิ่นได้
สามตัวมีอย่างแล้วมีแต่สองแปดเจ็ดกับสี่ศูนย์นั่นแหล้วสองตัว
จ้า
อืม
เอาแต่
แม่นว่าสนะ
แต่สิพิจารณาเอา
เออ อืม
มันฝันจั่งใดก็ไปจั่งซั้นล่ะ
อ่า เอาเราตามความฝันให้ฟังนะแม่เนาะ
จ้ามันบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดดอก
อืม
หวายคันฉันรู้จักจริง
เออ
ฉันสิว่าอยู่ได้จั่งซี้สิอยู่ดีกว่านี้นะ
แม่น เออ อันหูจักแล้วเป็นบ่
จ้า
อืม เอา
นี่ที่คิดว่าเลขบ่หลายตัวเนาะ
อืม
ได้ครับ ท่านไหนเป็นเลขสามตัวมีแค่สองหางสองแปดเจ็ดกับสี่ศูนย์นั่นแหละ
จ้า
อืม
เออ
แล้ว
แม่นบ่ล่ะ
ที่แน่ๆก็บ้านเลขที่ตรง
แม่
เออ
นี้เนาะ
เออ
เออแปดสอง
อ่าแปดสอง
เออ เออ
อืม
นั่นแหละแปดสองบาทนี้ปลาข้อกับปลาดุกกับแปดเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
อ่า
นั่นก็มีอย่างสองตัวกับสามสองแปดเจ็ด
อ่า
สองตัวก็สี่ศูนย์ ลงศพ
อ่า
กันมักกันมักมักศูนย์ได้เจ็ดกับแปดเจ็ดศูนย์แม่นบ่ล่ะ
คนตาย เออ เออก็แล้วแต่ละบางหันเออเออ
แล้วแต่สิมักเอาแต่สิจับใส่เอา
อืม
แต่ว่ามันฝันยังไงก็ไปตามฝันนั่นล่ะ
เออ ครับผม
ลืมฝันแล้วก็ลืม
เออย่านลืมมาตีแม่
อื ม
อย่าลืมอีหลีเลยสันเพราะว่าเฮ็ดอันนั้นนี่แน่แล้วก็ลืม
เออ เออ ฝากโทรหาเลย
อืม
จ้า
ย่านลืมนะครับ เอฟ ซี ครับผม
อื
เอา
ม
มีหลาย มางวดนี้เบิดหอดปากกาสีลงสีหอดปากกาสีเขียนมึก
บ่เบิดบ่เบิดสิมีมา
เออ
อ
อยู่
เออื
ม
กินข้าวเที่ยงไปเอ็นหาหลวงพ่อตีงี้จังได
อืม
หาหลวงพ่อวัดป่าตี
บ่ครับผมบ่ได้ไปแม่
โอ้ฉันก็บ่ได้ไปโดนแล้ว
ก็ มา หาแม่นี่แล้วออกจากหันมากับมานี่ได้
บ่ว่าว่าสิว่าไปยังซ่องอันดิ
อืม เออก็ยันแล้วออกจากบ้านยังฟ้องมากับมานี่เลย
เออ
อืมเอา เอฟ ซี ครับผมอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ตาวต่องวดเนาะครับเนาะ อ่าก็ได้ไปแล้วงวดที่ผ่านมาสองเก้าเจ็ดสองหกเจ็ด วิธีเขาสองตัวคือสองหกนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะ อ่างวดนี้เอาแม่ อ้าว บ่ต้อง
อืม
บ่ต้องเบิ่งหลายเบิ่งแค่นี้ละพ่อ
อืม
เอาแขนแขนลด
ให้พิจารณาเอา
ครับผมอืมพิจารณาเอานะครับเนาะฟังเอาความฝันแล้วก็ตีเอาน้ำตะบมักครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ถ้ามักก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนุกสนานเนาะครับเนาะอ่า
อืม
ต่องวด
อ่า
อ่าแห่งว่าสิรอพระธุดงค์อีกอยู่บ่
นะ
อืม
โอ้ย